มือ
ตั้งตั้งซ้ายนะครับ
ครับผม
หันหน้ามองออกไปข้างนอกยืนอยู่ในตัวอาคารนะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วบังเอิญครับด้านด้านขวาจะมีเสาไฟฟ้าอยู่อันหนึ่งแต่ว่าไม่เชิงจะข้าง ข้างหน้าซะทีเดียวครับมันมันมองเห็นนะถ้าอยู่ในอาคารเนี่ยครับแต่ว่ามันเยื้องไปทางอีกอีกตึกหนึ่งเขาอะครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่ไม่เป็นไรนะฮะ
ครับผม
แต่มองเห็นนะไม่เป็นไรใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่เป็นไร นะครับ
ครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
โอเคนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ ก็ หัวหินนี่ก็ ไปเฉียดเฉียดช่วงสองสามอาทิตย์อาทิตย์นี้สองสามอาทิตย์นี้ก็ไปครัว เม็ดทรายเนี่ยแทบทุกอาทิตย์น่ะ อีกนิดนึงก็หัวหินละ หัวหินนี่ก็เป็นพื้นที่ที่ดูฮวงจุ้ยเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับเดินทางไปก็ไม่น้อย บางทีเนี่ยแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เนี่ยบางทีผมมาเล่าเรื่องเกี่ยวไปดูฮวงจุ้ยเนี่ย มีหลายที่เนี่ยในกรุงเทพผมไม่ได้มาเล่าเลยก็มีเยอะแยะ บางทีเนี่ยถ้ามาเล่าทุกกรณีเนี่ยบางทีเล่าไม่ทัน ตอนนี้นะครับก็พยายามดึงเฉพาะที่สำคัญสำคัญที่เห็นแล้วมันมีสาระที่แปลกๆใหม่ๆสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับจากที่ไหนครับ
อาจารย์คะจากหนองบัวลำพูค่ะ
อ่า หนองบัวลำพูนี่ใช่แฟนคุณทองทองปานหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อาจารย์คะ
อ่ายังยังจำเสียงได้ไม่โทรศัพท์เข้ามือถือส่วนตัวล่ะอืม
ค่ะอาจารย์สบายดีเหรอคะ
อ่าจริงๆแล้วเคยเชิญไปดูฮวงจุ้ยเนี่ยโทรศัพท์มาส่วนตัวคุยกับผมก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือคืออยากจะถามเกี่ยวกับเลขที่บ้านนะคะ อาจารย์
ครับ
ค่ะ
ถามได้เลย
หนึ่งเก้าเก้าทับเก้าแปดค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าทับเก้าแปด
ค่ะ
อืมจริงๆอ่ะนะว่า
อืมไม่ทราบว่า
มันต้องดูว่าเราเกิดอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะ
อ๋อค่ะ คุณทองปานเขาเกิดวันเสาร์
เกิดวันเสาร์
นะ ค่ะหนูเกิดวันพุธนะคะ
วันพุธ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะนะว่าว่าถ้าพูดถึงศาสตร์ของดวงดาวเนี่ย เลขเก้าเนี่ยเราจะเก็บเป็นเป็นตัวที่ว่าค่อยมานำมาคำนวณทีหลังแต่ถ้ามีเลขหนึ่งกับเลขแปดอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ถือว่า ถือว่าไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
ตอนนี้กรณีนะครับที่เรามีเลขหนึ่งมากกว่าเลขแปดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลขที่ตรงนี้ก็ถือว่ายังเป็นเลขที่ที่ดีอยู่
ค่ะ
ก็
มันมันเป็นของโครงการเขานะคะ
ไม่น่าไม่น่าห่วงอะไรก็ถือว่าใช้ได้ตัวเลขนี้อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้
จ้ะ ค่ะ
ตอนนี้บางทีเนี่ยสารตัวเลขบางทีเขาจะเอาตัวเลขรวมอีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นี่ตัวเลขอย่างเช่นตัวเลขรวมเนี่ยข้างหลังเป็นสิบเจ็ดเนี่ยแล้วข้างหน้าเป็นยี่สิบเนี่ยพอบวกกันได้สามเจ็ดเนี่ยพอสามเจ็ดให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขสามเจ็ดเนี่ยมันกลับดีต่อธุรกิจที่เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเรือ
อืมค่ะ
คือบางเรื่องเนี่ยเราบอกว่าระวังอุบัติเหตุแต่ว่ามันกลับดีกับธุรกิจบางอย่าง
ค่ะ
ตอนนี้มันขึ้นอยู่ว่าเราทำธุรกิจอะไรด้วย
ค่ะ
พอเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะก็ก็อยากจะทราบว่า
นะ
เอ่อเลขที่นี้มันโอเคไหมอะค่ะ
อ่าก็ไม่ต้องไปกังวลเนี่ย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวบางทีคำนวณเรื่องการแก้เคล็ดเรื่องตัวเลขเนี่ยบางทีใช้เวลาค่อนข้างมากโทรศัพท์เข้ามือถือก็ได้
ค่ะค่ะอาจารย์
ก็เคยเชิญดูฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
รักษาสุขภาพนะคะ
ครับแล้วเป็นไงสบายดีกัน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะโทรหาอาจารย์ทางมือถือละกัน
ครับ ครับผมนะก็ขอให้โชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ ก็คุณทองปานนี่ก็ภรรยาของท่านเนี่ยเป็นคนที่เชิญผมไปดูฮวงจุ้ยเนี่ยสี่ห้าครั้งละอืม แล้วก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยค่อนข้างดีมาก ท่านก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านของเอ่อ ชอบเลี้ยงวัวอ่า เป็นวัวพันธุ์เนี่ยนะครับตัวเป็นแสนมีตั้งหลายตัวเยอะแยะไปหมดอืม ตอนนี้ว่า ตอนนี้ก็มีโครงการจะทำธุรกิจ เพิ่มเติมอีกหลายธุรกิจ ก็มีการโทรศัพท์ปรึกษากันเป็นระยะระยะ ช่วงนี้ก็หายไปแล้วก็มาโทรศัพท์เข้ามาทางรายการพอดี สายต่อไปนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากที่ไหนครับ
อ๋อ จากจังหวัดตากค่ะ
สอบถามได้เลยครับ
เออ มันใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมันคันนะคะ
อะไรนะ
คันนะคะ
ว่าอะไรนะ อ่าสายหลุดไปละ ก็ไม่ทราบถามอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยสายหลุดไปซะแล้ว ทีนี้นะครับว่า ถ้ากรณี ท่านเนี่ยนะครับ มีความเชื่อมั่นเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ย ถ้าท่านเชื่อว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิตของตัวเอง ถ้าจะแก้เนี่ยแก้ให้มันสมบูรณ์แบบไปเลย บ้านคนเราเนี่ยหลังนึงเนี่ย ทำให้มันสมบูรณ์ไปเลย คือคนไทยเนี่ย มันไม่เหมือนคนฝรั่งคนฝรั่งเนี่ยไม่ค่อยยึดติดกับที่อยู่อาศัย อยู่ที่นั่นห้าปีหกปีเขาพอแล้วเขาขายทิ้งแล้วแล้วเขาก็ไปอยู่ที่อื่น แต่คนไทยคนจีนเนี่ย ยังมี ความผูกพันระหว่าง พ่อแม่กับลูกเนี่ย ที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่พ่อแม่หามาเนี่ย ก็เพื่อ ส่งต่อ ไปให้รุ่นลูกดูแล ตอนนี้ว่าการส่งต่อเนี่ยแล้วลูกจะดูแลได้หรือไม่เนี่ย ประเด็นมันอยู่ที่ว่า นอกจาก ส่วนตัวที่เป็นคนเอางานเอาการมีสติปัญญาที่ดีเลิศ แล้วยังเกี่ยวพันไปถึงเรื่องเกี่ยวฮวงจุ้ยด้วย ถ้าฮวงจุ้ยไม่ดีเนี่ย บางครั้งสิ่งที่ท่านหามาแทบตายเนี่ยส่งต่อไปรุ่นเดียวเนี่ยยังไม่ทันอะไรก็หมดเนื้อหมดตัวกัน แต่ถ้ากรณีที่ฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเรือเนี่ยมีความสมบูรณ์พร้อมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเรารุ่นลูกรุ่นไหนเนี่ยมันอยู่ไปมันไม่มีทางจมหรอก ถ้าหางเสือดีเนี่ยมันลั่นฉิวเลย แต่ถ้าหากว่ากรณีตัวท่านเนี่ยเป็นคนที่ดวงดีมากเลยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แล้วปรากฏว่าฮวงจุ้ยเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้าง เสร็จแล้วนะครับท่านอยู่บนเรือลำนี้ท่านใช้ความสามารถของท่านเป็นส่วนใหญ่ ในการประคับประคองเรือไม่ให้รั่วไม่ให้เลือดไม่ให้จมเนี่ย ก็อาจจะผ่านพ้นพ้นมรสุมไปได้ด้วยความเจ็บปวดความยากลำบาก แต่พอเรือลำนี้มันผ่องถ่ายไปถึงรุ่นลูกซึ่งความสามารถอาจจะไม่เท่าตัวท่านเนี่ย ความเป็นมืออาชีพมันต่างกัน บางคนเนี่ยอยู่บนเรือที่ไม่สมบูรณ์บางคนเนี่ยประคับประคองไปได้แต่บางคนเนี่ย ประคับประคองไม่ได้ล่มจมไปหมดเนื้อหมดตัวไป เพราะฉะนั้นนะครับว่า ถ้าท่านยังห่วงใย ยังรักลูกรักหลานรักครอบครัวเนี่ยท่านแก้ไขให้สมบูรณ์ไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียดาย เรื่องอะไรเสียดายไป แต่เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยอย่าไปเสียดาย บางคนเนี่ยเขาเสียหลายหลายแสนเสียเป็นล้านเขายังยอมเสียเลย แต่บางคนเนี่ย เสียเรื่องไม่ได้เรื่องเนี่ยกลับยอมเสีย ไอ้เรื่องที่ควรจะเสีย กลับคิด แล้วคิดอีกคิดจนหัวแทบระเบิดก็เสียดายเงิน แต่ไปผ่อนรถเป็นล้าน เดือนหนึ่งเนี่ยแทบจะกระหืดกระหอบ แทบจะหน้ามืดต่อการผ่อน บ้านเนี่ยยี่สิบปีสามสิบปีบางทียังกล้าทำสัญญาผ่อนเลยทั้งที่เป็นหนี้เพิ่มอีกยี่สิบปีสามสิบปี แต่เรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ย บางทีมันจะพลิกชีวิตท่าน ให้วันหนึ่งกลายเป็นซื้ออะไรแต่เงินสดเลยก็ได้ เรื่องฮวงจุ้ยเขาถือว่าเป็นการลงทุนเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นสิ่งที่ดีกว่า ไม่ใช่ว่า ลงทุนแล้วศูนย์เปล่า แต่สิ่งที่ลงทุนแล้วศูนย์เปล่า ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องของที่ฟุ่มเฟือยอื่นๆมากมายบางคนโทรศัพท์เครื่องเนี่ยหลายหลายหมื่นเนี่ยเขาเรียกของที่ฟุ่มเฟือยเสียเปล่า ใช้เครื่องละพันใช้เครื่องละห้าร้อยใช้ใช้เครื่องละสามหมื่นมันก็ติดต่อธุรกิจได้เหมือนกัน แต่บางคนต้องมีลูกเล่นสารพัด คนคิดมุมมองเนี่ยมันต่างกัน แต่ว่าวันหนึ่งอะนะครับ ถ้าหากว่าชีวิตเรามีปัญหา เราล้มเหลวในการเงินเราล้มเหลวในธุรกิจ สุขภาพร่างกายสารพัดลุมเรา แล้วมาค้นหาคำตอบในภายหลังว่าเอ๊ะนี่มันเกิดจากบ้านเนี่ย เวลานั้นสายกันไป หลายหลายท่าน เชิญผมไปดูฮวงจุ้ยเนี่ยอยู่ในสภาพที่เต็มกลืนละอยู่ในสภาพที่ขอร้องขอความช่วยเหลือละ พยายามที่มีเงินมากมายเนี่ย ไม่เคยให้ความสนใจตรงนี้เลย ทีนี้นะครับคนเรามันต้องไม่ตั้งอยู่บนความประมาท ไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วก็สมสารไปขอความช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ มันเป็นที่น่าเวทนาเปล่า กับการที่เราปกป้อง ดำเนินชีวิตด้วยความเฉลียวฉลาดตั้งคำถามขึ้นมา ว่าทำไมคนที่เขาร่ำรวยมากๆเนี่ยเขาต้องให้ความเชื่อถือทางด้านของฮวงจุ้ยนะ ทำไม ซี พี ใหญ่โตร่ำรวยมีการศึกษาสูงหรือว่ากสิกรไทยเดอะมอลล์ หรือว่าเจ้าสัวเจริญหรือว่าที่สิงคโปร์ที่ฮ่องกงเนี่ย ทำไมเขาก็มีการศึกษามีฐานะกันค่อนข้างดีทำไมเขาให้ตรงความสำคัญตรงนี้มาก คือบ้านเนี่ยเราอยู่ทุกวันบ้านเนี่ยเปรียบเสมือนหลายหลายสิ่งในชีวิตเราเป็นศูนย์รวม ของพี่ของน้องของวงตระกูลเนี่ย ถ้ามันดีมันก็ส่งให้ดีตามมันไปถ้ามันไม่ดีเนี่ยต่างคนต่างก็ล้มละเนระนาด ท่านเคยเห็นไหมบางคนอยู่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยทั้งตระกูลเลยไม่มีคนรวยสักคนเลยมีแต่คนคนนั้นก็ลำบากคนนี้ก็ลำบาก บางคนดีๆทั้งบ้านไปเลย เพราะอะไร ต้องตั้งคำถามขึ้นมาแล้วต้องถามว่าทำไมคนอื่นเขาไม่เสียดายเงินนะแล้วเรามาเสียดายเรื่องอะไรบางคนเขาจะซื้อของฟุ่มเฟือยเขาคิดแล้วคิดอีกแต่บางคนเนี่ยจะซื้อของฟุ่มเฟือยคิดแป๊บเดียวช่างหัวมันก็มีเป็นหนี้ช่างมันลำบากช่างมันแต่ของที่มีคุณค่าชีวิตเรากลับไม่กล้าตัดสินใจมันก็แปลก สายต่อไปนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากที่ไหนครับ
จากแม่สายครับ
จากที่ไหนครับ
แม่สายครับ
แม่สายครับสอบถามได้เลยครับ
เพราะ
คุณได้ยินผมไหมครับ
ครับผมได้ยินครับ
อสอบถามได้เลยครับ
อ่า
คุณได้ยินแล้วทำไมไม่พูดต่อครับ
อ่าเลขที่บ้านบ้านเลขที่ห้าแปดสองครับ
ห้าแปดสอง
อ่าอยากสอบสอบถามว่าผมเกิดปีเสือ